สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light Up Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2563 ของชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 ตุลาคมถึง 12 พฤศจิกายนนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้เลย และหากใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID หุย.เสียวละลักหรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ดวงในช่วงเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีตุล ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอสุขสันต์วันเกิดชาวราศีตุลทุกท่านนะคะนะขอให้มีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะ โอเค เรามาเริ่มกันนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีตุลนะคะไพ่ประจำตัวของคุณนะคุณได้ Four of Swords นะคะไพ่สี่ดาบ ดูเหมือนว่าที่อาจารย์อวยพรว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงอันนี้อาจารย์ก็อยากให้คุณน่ะสมปรารถนากันทุกคนนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้นะอาจจะมีเกณฑ์ที่สุขภาพร่างกายนะคะอาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้แบบลาพักร้อนหรือว่าลาไปพักผ่อนลาไปรักษาตัวนะคะ มีการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามที่หมอนัดนะคะ หรือว่าบางคนก็จะเป็นอีกกรณีเลยก็คือรู้สึกแบบว่าเบื่อสังคมนะรู้สึกแบบไม่อยากที่จะสุงสิงกับใครแล้วนะบางวันนะอาจจะแบบว่าป่วยการเมืองแบบขอลาหน่อยละกันคือฉันอยากอยู่เงียบๆแล้วนะคะ หรือว่าบางคนไปกว่ายิ่งกว่านั้นอีกก็คืออาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเนี่ยไม่อยากอยู่กรุงเทพไม่อยากอยู่ในเมืองละนะขอปลีกวิเวกขอไปต่างจังหวัดขอไปปฏิบัติธรรมไปอะไรประมาณนี้เลยก็มีเหมือนกันนะคะ ต่อมานะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ Nine of Wands นะคะอาจารย์มองว่าดูเหมือนคุณกำลังรอคอยเรื่องของเงินทองอะไรบางอย่างอยู่อะนะคะแล้วก็คุณทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ด้วยนะคะทำได้แค่รอนะคะนะทรัพย์สินเงินทองเก่านะสมบัติเดิมอะไรเดิมที่มีอยู่เนี่ยนะช่วงนี้คุณอยู่ในภาวะที่เรียกว่าคือเหมือนแบบจงอางหวงไข่มากๆเลยทีเดียวนะคะ เงินทองที่มีอยู่ก็ไม่ให้กระเด็นนะคะแล้วก็ทรัพย์สินอะไรที่มีอยู่ใครจะมายืมใครจะมาอะไรพวกนี้นะคะ ไม่มีทางเด็ดขาดนะคะนะแล้วก็เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของอะไรพวกนี้นะคะ ช่วงนี้คุณระวังตัวแบบทุกฝีก้าวทุกบาททุกสตางค์เลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะในเรื่องของภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดนะคะ Ten of Pentacles นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้คนใกล้ชิดนะ น่าจะเป็นแหล่งเงินแหล่งทองของคุณนะแต่จะเป็นในลักษณะที่เรียกว่าเขาน่าจะนำช่องทางทางการหาเงินหารายได้ต่างๆเนี่ยเข้ามาหาคุณนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือคนใกล้ตัวช่วงนี้นะคือเข้ามายุ่งกับเรื่องของเงินเงินทองทองคุณจัง นะคะมาสมไพ่มันมีความสัมพันธ์กับไพ่ก่อนหน้านี้เลยเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะมันทำให้คุณออกแนวรู้สึกเหมือนกับว่าแบบ คือเหมือนระวังตัวมากเป็นพิเศษอะนะคะนะแล้วก็ กับพี่น้องนะคะนะหรือว่าคนใกล้ชิดญาติสนิทเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการคุยแบ่งสมบัติคุยกันในเรื่องของทรัพย์สินนะคะเรื่องของส่วนแบ่งอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเข้ามานะคะอยู่บ่อยๆเลยทีเดียว ต่อมานะคะไพ่เนี่ยภพพันธุนะคะคุณได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะอาจารย์มองว่าคนในครอบครัวมีโอกาสที่จะเอาทรัพย์สินเงินทองนะคะหรือว่าเอาโอกาสดีๆเอาโชคลาภมาให้คุณนะคะบางคนนะคะคนที่ชอบเสี่ยงโชคจะมีโอกาสที่จะได้ลาภจากเลขที่บ้านทะเบียนรถเลขที่ห้องอะไรพวกนี้ด้วยนะคะใครที่หวังไว้นะว่าจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อของใหญ่ๆนะช่วงนี้นะคะเดือนตุลาคมนะคุณเป็นโอกาสของคุณแล้วนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ สินค้าที่มีราคาดีนะคะเผลอๆจะถูกกว่าท้องตลาดหรือว่าแบบได้สินค้าที่มันแบบใครๆก็อยากได้นะคะในราคาที่มันแบบพิเศษมากๆเลยอะไรแบบประมาณนี้เข้ามาด้วยนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ Four of Cups นะคะดูเหมือนลูกน้องบริวารหรือสัตว์เลี้ยงของคุณช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยอยากที่จะเข้าหน้าคุณสักเท่าไหร่นะคะนะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเรื่องมากเขาเยอะเขาอะไรประมาณนี้นะคุณเสนออะไรไปให้คุณแบบว่าให้ทางเลือกนู่นนั่นนี่โน่นไปนะเขาก็ดูท่าทางว่าแบบจะไม่เลือกไม่อยากได้เซโนไปซะทุกอย่างเลยอะนะคะก็จะรู้สึกแบบนี้นะคะกับเขาหรือในทางกลับกันนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่ารู้สึกว่าลูกพวกบรรดาลูกน้องเรานะลูกๆหลานๆเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นคนเอาใจยากแบบนั้นไปด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ The Hangman นะคะชาวราศีตุลช่วงนี้นะคะไพ่มันสัมพันธ์กับใบแรกเลยก็คือคุณน่าจะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอยู่นะคะอาจจะเป็นโรคที่แบบเคยเป็นมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นหายหายไม่หายขาดสักทีนะคะรักษาเท่าไหร่มันก็แบบคือเหมือนจะดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็จบไปที่แบบกลับไปจุดเริ่มต้นอ่ะก็ต้องกลับมาเริ่มรักษาใหม่อีกนะคะหรือบางทีนะคะระยะเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีตุลเนี่ยคุณน่าจะ พัวพันกับเรื่องของหนี้สินหรือเรื่องของปัญหาระยะยาวอะไรบางอย่างอยู่นะคะแล้วก็มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเรียกว่ายืดเยื้อยาวนานนะยังหาทางออกไม่ได้นะคะนะซึ่งตรงนี้นะคะอาจารย์มองว่าการจะแก้ปัญหาอะไรใดๆก็ตามในช่วงเดือนนี้นะบางครั้งเนี่ยคุณต้องคิดให้มันนอกกรอบบ้างนะคะลองไปทำอะไรหรือลองคิดอะไรที่เราไม่เคยคิดว่าเรามันจะทำนะคะหรือว่าไม่เคยคิดว่ามันจะได้ผลนะคะลองวางแผนในแนวทางนั้นดูนะคะจะมีโอกาสที่ดีกว่าสิ่งที่คุณแบบกำลังคิดอยู่หรือว่า ดีกว่าวิธีแก้ปัญหาแบบเดิมๆที่คุณทดลองมานะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะคุณได้ไพ่เดทนะมาที่กันทีละ status เลยละกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะไพ่เดทแบบนี้นี่ดูท่าทางช่วงนี้เนี่ยคุณไม่น่าจะสมหวังในความรักสักเท่าไหร่นะคะแอบรักใครแอบชอบใครนะคะช่วงนี้ก็คงจะได้อกหักกันแบบ นะซึมซึม sad sad กันบ้างแหละนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะความสัมพันธ์ของคุณน่าเป็นห่วงนะคะนะอาจจะมีการแตกหักกันได้หรือว่าจบสิ้นเลิกบอกเลิกเลิกราอะไรกันนะคะหรืออย่างเบาหน่อยนะคะก็คือแฟนคุณอาจจะไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะหรือว่าเขาอาจจะช่วงนี้อาจจะป่วยๆสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะการงานการเงินมีปัญหานะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะหรือว่า status ยังไม่ชัดเจนเนี่ยอาจารย์มองว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะมาถึงจุดที่คุณจะพิจารณากันแล้วล่ะนะว่าคุณจะไปต่อหรือไปไม่ไปต่อนะคะซึ่งแนวโน้มเนี่ย มันค่อนข้างเห็นชัดเจนนะว่าต่างคนต่างเลิกลานะคะคือแบบว่าเหมือนมันคุยมานานแล้วแต่มันก็ไปไม่ถึงไหนสักทีหรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันไม่สามารถจะทำให้สถาปนาความสัมพันธ์ขึ้นมาได้นะคุณก็เลยตัดสินใจแล้วว่าฉัน move on ดีกว่าว่าไปหาเอาใหม่ข้างหน้าดีกว่านะทำนองนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะไพ่ในภพมรณะนะคะ The Alchemist นะคะนะถ้าหากว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเจ็บป่วยอะไรขึ้นมานะคะอาจารย์มองว่านอกจากเรื่องแบบเรื่องของโรคติดต่อหรือว่าโรคเรื้อรังที่มันแบบเป็นหายๆแล้วเนี่ยเรื่องของอาการปวดหัวหรืออาการที่แบบใช้สมองคิดมากเกินไปใช้สายตามากเกินไปอะไรพวกนี้ก็จะเป็นจุดที่คุณค่อนข้างเปราะบางด้วยนะคะนะอาจจะปวดหัวบ่อยนอนไม่ค่อยหลับนะคะนะหรือว่ามีอาการปวดตาตาพร่าอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ Prince of Wands นะคะไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าช่วงนี้น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเข้ามาค่อนข้างแน่นอนนะคะนะแล้วก็เป็นการเดินทางที่แบบคุณจำเป็นต้องไปอ่ะเพราะว่ามันเป็นหนทางในการหาความก้าวหน้าหรือว่าเรื่องของความเจริญเติบโตของคุณนะคะนะช่วงนี้จะมีไอเดียนู่นนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยนะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะถ้าหากว่าร่างกายคุณได้แบบได้รับการพักฟื้นแล้วอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณจริงๆแล้วคุณก็ไม่อยากจะนอนอยู่บ้านหรอก มันก็อยากจะได้แบบสรรหาที่จะไปที่จะเดินทางไปนู่นมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะคะนะช่วงนี้ผู้ใหญ่นะคะจะไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าไหร่นะคือหมายถึงผู้ใหญ่ในครอบครัวด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยนะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะเขาเองอาจจะต้องแบบไปหาเจ้านายข้างนอกหรือว่าไปหาลูกค้าหรือว่าไปต่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะนะมีอะไรก็ไม่ค่อยมีเวลาคุณกับคุยกับคุณสักเท่าไหร่นักนะคะ ต่อมาในเรื่องของการงานนะคะ Three of Wands นะคะดูเหมือนชาวราศีตุลเนี่ยช่วงนี้นะหลายคนเลยทีเดียวที่กำลังมองหางานใหม่หรือมองหาอะไรใหม่ๆทำนะคะกับอีกกรณีหนึ่งนะคะบางคนนะคะช่วงนี้การงานคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของงานประชาสัมพันธ์เรื่องของงานการตลาดนะคะนะเรื่องของการที่เรียกว่าคืองานใครที่ทำมาแล้วเนี่ยนะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเดือนตุลาจะเป็นช่วงของการรอฟังผล นะคะหรือเรื่องรอเรื่องของการรอ feedback นะคะรอสินค้าเข้านะคะรอ feedback ลูกค้ารอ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  คำนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วคุณก็เหมือนแบบว่าคือรอตรงจุดนี้เพื่อที่จะเอามาพัฒนาเรื่องของฝีมือพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าจะมาวางทิศทางอะไรยังไงเนี่ยต่อไปในอนาคตนั่นเองนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ Six of Swords นะคะอาจารย์มองว่า เดือนนี้ชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสมีโชคมีลาภจากยานพาหนะแน่นอนจากที่บอกไปคือมันค่อนข้างสัมพันธ์กับไพ่พันธุด้วยนะคะไพ่พันธุเป็นใบโชคนะพันธุมันหมายถึงเรื่องของยานพาหนะต่างๆได้นะคะนะทะเบียนรถนะคะนะหรือเลขที่ข้างรถรถโดยสารนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเลขตั๋วเครื่องบินเลขอะไรก็ตามทีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยนะคะตรงนี้จะนำโชคนำลาภมาให้คุณนะคะนะโอเคต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Queen of Cups นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ในตำแหน่งวินาศนะคะก็คือเรื่องของสิ่งที่จะสร้างทำให้คุณเสียหายนะคะ Queen of Cups นะคะอันนี้ต้องเตือนชาวราศีตุลว่าสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบทำให้คุณแย่หรือทำให้คุณแบบเสียโอกาสอันดีอะไรอย่างนี้นะคะก็คือความหวั่นไหวของคุณนั่นเองนะคะความเรียกว่าความอารมณ์หญิงอะนะคะอารมณ์เหมือนแบบมีรอบเดือนอยู่ทั้งเดือนอะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วก็ง้องแง้งบางทีมากเกินไปหน่อยนะคะคนอื่นก็จะมองว่าคุณแบบเอ๊ะทำไมทำตัวเหมือนแบบไม่เป็นมืออาชีพนะคะตรงนี้ที่จะทำให้คุณเสียโอกาสอะไรดีๆในชีวิตของคุณไปได้นะคะพยายามปักหลักจิตใจแล้วก็แนวคิดเนี่ยให้มันมีจุดยืนให้มันแน่นๆนิดนึงนะคะนะไม่งั้นเนี่ยเรื่องของโอกาสดีๆหรือสิ่งที่เจ้านายมาให้เนี่ยมันอาจจะข้ามจากหัวคุณไปถึงคนอื่นได้นะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับดวงในช่วงเดือนตุลานี้ของชาวราศีตุลใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย